สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงป่าเนื้อค่ะ พี่น้องนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีเนื้อวัวค่ะ อันนี้เยาต้มนะคะเยาเคี่ยวประมาณสามสิบนาทีค่ะ พี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นกินเนื้อวัวที่แบบเปื่อยๆเนี่ยนะคะ พี่น้องก็จะมีมะเขือแกงค่ะ กระชายค่ะพริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะมะเขือพวงค่ะ พี่น้องนะคะและที่สำคัญค่ะ น้ำพริกแกงป่าสำเร็จรูปของเยาค่ะ ก่อนอื่นค่ะละลายน้ำพริกแกงป่านะคะ พี่น้องกับน้ำที่ต้มนี่ค่ะพี่น้องก็คือน้ำต้มเนื้อนะคะแล้วต้มเนื้อไว้ที่นี่เยาก็เลยเอามาแกงน้ำเพราะว่ามันเป็นน้ำสะอาดแล้วก็มีความหอมของกลิ่นเนื้อนะคะ พี่น้อง นะคะ อันนี้คือน้ำพริกแกงป่าสำเร็จรูปค่ะ ละลายน้ำพริกกันค่ะ นะคะถ้าเยาบ่ได้ใส่น้ำต้มเนื้อก่อนนี่ค่ะพี่น้องก็ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆผัดค่อยๆหยอดน้ำเด้อค่ะถ้าพี่น้องเฮ็ดนะคะ อันนี้เผอิญเยาใส่ลงไปหลายโพดน้ำนะคะ ก็เลยได้ละลายแบบนี้เลยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะรอน้ำเดือดแป๊บนึงจ้า พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะนะคะ เนื้อนี่ให้ผู้น้องกินแบบว่า ปกติก็บ่ต้องเคี่ยวก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ อันนี้จะเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ นะคะ ผู้เฒ่าแล้วก็กินนำค่ะ พี่น้องก็เลย เอาแบบว่า ให้เนื้อเปื่อยแหน่นิดนึงค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะเติมผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลานะคะ พี่น้องเฮ็ดง่ายๆแกงป่าค่ะ พี่น้อง อาหารไทย นะคะ ไม่ต้องกะเออไม่ต้องตวงค่ะ ใส่ลงไป พี่น้องเนี่ยเบิ่งคิดว่าเป็นเนื้อหมูเด้อพี่น้องเพราะว่ามันขาวๆนะคะก็ซื้อส่วนเนื้อแดงนี่แหละค่ะพี่น้องมาเพราะเจ้าเขียนไว้ว่าเนื้อแดงวัวนะคะ ก็เลยเอามาเคี่ยวจักหน่อยนึงก็เลยเป็นสีจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะต้มไปเรื่อยๆให้บักเขือพวงเขาสุกจักหน่อยนึงค่ะ นะคะ พอบักเขือพวงถ้าเริ่มสุกค่ะ พี่น้อง ใส่มะเขือแกงลงไปเลย พี่น้องคือสิว่าคือสิฟ้าวแท้เพราะว่าทุกอย่างเราเคี่ยวมาแล้วนะคะอย่างเนื้อเราก็เคี่ยวมาแล้วเราก็บ่ต้องมาเสียเวลาเคี่ยวนะคะ พี่น้อง หลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ คนให้ความร้อนทั่วถึงค่ะ บะเขือเราค่อยสิบ่ดำนะคะ พี่น้องนะคะ และอีกวิธีหนึ่งค่ะ เอาไปผัดกับน้ำมันค่ะ ตั้งน้ำมันให้พอท่วม เอาบะเขือลงไปจาดหนึ่งค่ะ เอาขึ้นค่ะ พี่น้อง รับรองว่าบ่ดำนะคะ แต่แบบนั้นอย่าว่ามันยุ่งยาก เดี๋ยวถนัดแบบนี้ค่ะ พี่น้อง แบบคนกลับไปกลับมาสิล่ะค่ะ นี่ค่ะ คนกลับไปกลับมาให้บะเขือเราสุก แล้วก็ให้ความร้อนทั่วถึงค่ะ ถึงจะหยุดคนได้ค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเราก็จะไม่ดำ แช่น้ำเกลืออยู่ได้พี่น้อง พี่น้องสิว่าบ่รู้จักวิธีเฮ็ดบ่แช่น้ำเกลือนะคะ มีคนมาคอมเมนต์ได้อยู่ เดี๋ยวจะบอกว่าน้ำเกลือเยอะก็แช่ค่ะ แต่ว่าเวลาเราเอาลงไปนะมันสิคนละแบบเด้อพี่น้อง แช่น้ำเกลือตอนเวลาเราหั่นน่ะมันบ่ดำจริงค่ะ แต่ว่าเวลาเราใส่ลงไปนี่มันสิดำนะคะ ถึงบอกว่าให้คนแบบนี้ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่กระชายลงไปนะคะ เพิ่มความหอม ค่ะ มะเขือเราก็บ่ดำ ขออนุญาตชิมรสจักหน่อยหนึ่งค่ะ ความเข้ม ความนัวมีเบิดแล้วค่ะพี่น้องขาดอย่างหนึ่งคือขาดความหวานนะคะ แกงป่าเยาสิมีความหวานนิดๆนะคะ พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เยารอให้บะเขือสุกคักๆก่อนที่ค่อยจะตัดด้วยน้ำตาลค่ะ พอมะเขือเริ่มสุกค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณครึ่งช้อนนะคะ พี่น้องบ่บ่พูนค่ะนะคะ เพื่อให้มีความหวานนิดๆค่ะอยู่นี่เพื่อกินรสจังซี่เด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะเฮ็ดแบบธรรมชาติเราเลยค่ะเพิ่นกินจั่งซี้ยายก็เลยเฮ็ดตามใจคนกินค่ะ อืมแซ่บขึ้น เพราะว่าเราบ่ใส่ชูรสค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วย ใบกะเพรากับพริกชี้ฟ้า ใส่ลงไปค่ะพี่น้องนะคะ เมนูนี้แนะนำว่าข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวอีกจักจานหนึ่งเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ แกงป่าเนื้อค่ะนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ป๊าดหอมหวนๆค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องแกงป่าเนื้อหอมๆยั่วๆค่ะ ไปค่ะพี่นี่ยะสยองออกจากเตาไปให้เบิ่งหมองแจ้งๆหมองบ่ฮ้อนจ้า เอาล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะกำลังร้อนๆควนหวนๆเลยค่ะแกงป่าเนื้อค่ะพี่น้องนะคะแกงป่าเนื้อแบบหอมทั้งกระชายหอมทั้งใบกะเพราเลยค่ะพี่น้องนะคะส่วนตัวเนื้อค่ะอย่าเอาไปเคี่ยวก่อนค่ะพี่น้องประมาณสามสิบนาทีค่ะค่อยเอามาแกงนะคะแต่สำหรับใครที่กินเหนียวได้นะคะฟันดีๆค่ะผู้หนุ่มผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วค่ะเอามาแกงป่าเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเคี่ยวเด้อจ้าเพราะว่าอันนี้เหย้าเคี่ยวเพื่อผู้เฒ่านะคะอยู่บ้านนี่มีแต่ผู้เฒ่ากินค่ะพี่น้องก็เพื่อให้เพิ่นกินง่ายย่อยง่ายนะคะพี่น้องก็เลยเคี่ยวนะคะรสชาติจะออกหวานนะคะหวานเค็มนัวแต่บ่แม่นว่าหวานแบบแกงหวานๆเด้อค่ะพี่น้องจะมีความหวานปลาแรมแล้วก็เค็มนัวนิดๆนะคะพี่น้องนะคะเป็นสไตล์เหย้านี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าเหย้าใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องใส่ลงไปนี่ค่ะนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะมาค่ะเอาถ้วยเอาซ่ามาค่ะพี่น้องไปตักไปกินไปอยากค่ะแกงป่าเนื้อหอมๆยั่วๆจ้า